ราคาประมาณเท่าไหร่แบบว่าสมัยนั้นเลยนะเมื่อประมาณ10
นั้น
กว่าปีที่แล้ว
ก็
เสื้อยันตัวนี้นะมูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวถามพี่เขา
ผมว่ามันมาประมาณ500ครับ
500 บาทโอ้โห
ครับ
ตัวนี้เมื่อ10 กว่าปีก่อน วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องกฤษณาพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่ ผมกำลังจะเดินทางนะครับไปเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับวันนี้บอกเลยว่าเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าชิ้นนี้สำคัญยังไงผมถึงต้องวิ่งไปเจอพี่เขาเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมว่าวัตถุมงคลรายการนี้เป็นอะไรและทำไมผมถึงต้องวิ่งไปดูนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ
ก็ได้มาผมก็เก็บไว้อย่างเดียวเลย
เก็บไว้อย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
เสื้อยัน โอ้สวยกว่าในรูปอีกนะในรูปจะไม่ค่อยหมายถึงว่าภาพอะเนาะ
ใช่ก็
ถ่ายยาก
คือว่าง่ายว่าลงชัดเลยแหละแต่ว่าอันเนี้ยผมว่า น่าจะเป็นชื่อเจ้าของเขาแหละที่ว่าให้หลวงพ่อทำแหละท่านคงเขียนชื่อไว้อะ
อ๋อ
แค่พูดง่ายว่า ไอ้นี่แบบ จะไอ้หมึกนี้แบบแจ่มเลยอะ
ชัดเลยครับ คุณพ่อปาน
แต่ว่าจะมีเขียนชื่อหลวงพ่อปานสองไซส์ไอ้ด้านหลังก็มีหมดครับทั้งหน้าทั้งหลัง
พ่อปานจะเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อครับ
ใช่ใช่
สวยมาก <laughs> ผมเคยได้มาแล้วตัวหนึ่งแต่ว่า
ครับ
ขายไปแล้วตอนนั้น
อืม
ก็เลย โอเคอันนั้นอะไรครับพี่ตะกรุดอ๋อ
ใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่แน่ใจไอ้สีเนี้ยแต่ว่าผมคักๆมาแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบว่า
ครับ
ผมไม่แน่ใจอ่ะแต่นี่สังเกตดูมันดูยังไงครับแต่หัวเชื่อมมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่า
เดี๋ยวถ้าเป็นลายมือหลวงพ่อด้านในจะมีวิธีดูอยู่
ครับ
ผมดูให้ก็ได้
เสียดายผมลืมติดนี่มาที่ผมเคยบอกว่ามีรุ่นหนึ่งที่ว่า
ครับ
ท่านทำให้กับ คุณเสรีอ่ะ
อ๋อเป็นตะกรุดเหมือนกัน
แต่มันเป็นสองชั้นแต่มันจะสั้นกว่านะแต่ว่าจะเป็นตะกั่วทองแดง
แต่อันเนี้ยดูง่ายกว่า อันเนี้ยใช่ อ๋อ อันนี้พี่ก็ได้มา
อันเนี้ยของเพื่อนผมแต่ว่าผมจำได้
ไม่ใช่หลวงพ่อเพียรนะพี่
ใช่ป่ะไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าการถักอันเนี้ยดอกเนี้ยใช่อย่างเงี้ยจะดูง่ายกว่า
ครับก็คือมันขึ้นหัวขึ้นอะไร
ใช่การเก็บการรายละเอียดการถักอย่างเงี้ยครับ
ครับ เห็นว่าเพราะว่ามันมีพินทุอย่างนี้ครับ
ใช่ดูง่ายกว่า
เฮ้ยงั้นส่องแล้วส่องเราจะเห็นไหมพินทุ
ใช่ใช่ครับพี่ ส่องอะเห็นเลยครับ
เห็นยากเนาะเห็นเลยครับ
จะเป็นกลมๆเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยดอกไหนก็เห็น
ครับ
แต่ตัวเนี้ยอันเนี้ยจบที่ลายถักเขาชัดเจนเลย
ตรงหัวเสามันใช่ครับ
ใช่ครับลายถักเขาค่อนข้างดูง่าย แต่ราคาก็ยังไม่แพงมาก
แต่เสียดาย ผมเจอเดี๋ยววันไอ ผมไปตามเจอเพื่อนคนหนึ่งแต่ว่าไอ้รุ่นที่ว่าเอากับชาวบ้านมาแต่รุ่นนั้นน่ะน่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นรุ่นจานใต้น้ำอะแต่ว่า
<laughs> ครับ อ๋อ
ตะกรุดมันจะแบบ
เป็นเชือกยังไงครับได้ดิบ
เหมือน
ได้ดิบไหม
ไอ้ได้เชือกนี้ครับ
เหมือนกับเชือกกระสอบ
หมายถึงว่าเชือกพันใช่ไหมครับเชือกถักใช่ไหม
ใช่เชือกถักลายแบบเนี้ยพี่
ผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมได้มาพร้อมไอ้เสื้อตัวนี้ด้วยแหละแต่ว่าก็คือของชาวบ้านแหละแต่ว่าเขาบอกรุ่นนั้นคือหลวงพ่อจานใต้น้ำแต่ว่า
อันนี้วันนั้นพี่ไปไม่ทันตะกรุดหรือว่าไงครับ
ก็คือไปไม่ทันทั้งตะกรุดทั้งพระเสื้อยันเลยผมไปตอนนั้นน่าจะมา5 โมงเย็นแล้วว่า
อ๋อ 5 โมงเย็นแล้ว
วันออกพรรษานะแต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวมาไงก็คงทันนะแต่ว่าเขาบอกหมดไปตั้งแต่แบบว่า
ครับ
เที่ยงบ่ายๆแล้วอะ
อ๋อ
แล้วผมก็เลยว่า อ้อนๆเขาอะเขา
เราอยากได้กลับมาบูชา
ใช่เขาอ้อนเขาเลยบอกว่าเอางี้งั้นเดี๋ยวพี่ลองไปถามชาวบ้านดู
เดี๋ยวขออนุญาตถามพี่เขาดีกว่าว่าอันนี้เราก็คุยราคากันผมก็เช่าตามที่ตกลงกันไว้เนาะแต่ผมอยากรู้ว่าวันนั้นที่พี่เช่ามาเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่แบบว่าสมัยนั้นเลยนะเมื่อประมาณ10
ครับครับ นั้น
กว่าปีที่แล้ว
ก็
เสื้อยันตัวนี้นะมูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวถามพี่เขา
ผมว่ามันมาประมาณ500ครับ
500 บาทโอ้โห ตัวนี้เมื่อ10 กว่าปีก่อน ก็เหมือนว่าเขาแบ่งให้เราบูชา
ใช่ใช่ แต่ว่าคงเห็นใจว่าเออแบบเรามาไกลแล้วก็แบบ
อันนี้รับเช่าพี่เขาหลายหมื่น
แล้วคือนั่นคือเป็นครั้งแรกที่ว่าผมได้ไปวัดกับหลวงพ่อไง
<laughs>
ไม่เลย
ยังไม่มีอะไรเลยเหมือนกันปีประมาณสี่
ใช่ใช่
กว่าๆที่พี่ไป
ใช่ใช่แต่ว่ากว่าเท่าไหร่ผมจำไม่ได้
ก่อน 47เนาะ น่าจะก่อนไหมไม่แน่ใจแต่เก่าแล้วแหละ
ผมไม่แน่ใจครับ ครับ ครับ
ครับ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว
แต่ว่าพอได้ผมมาผมก็
ถ้าพี่มีอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้เนาะก็ลองส่งมาถ้ากูดอันนี้ยังไม่ค่อยแพงพี่
ใส่ถุงเลย เดี๋ยว ครับ
ถ้าสภาพป้ายแดงจะมีราคากว่า
อืม
เก็บไว้บูชาก็ได้เนาะนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมโอน
ได้ได้
เป็นโอนตังได้ใช่ไหมพี่
เพราะว่า ได้ได้เพราะว่าเสือ
อ๋อโอเค ครับ
เดี๋ยวผมเพื่อนผมมีเสือรุ่นเสืองาอยู่อะ
อ๋อเป็นรุ่นไหนไม่รู้
แต่ว่า น่าจะรุ่นแรกนะข้างล่างมันมีโค้ดแล้วก็มีตัวตะกรุดทองคำใช่ไหม
ใช่ใช่จะมี
ตะกรุดทองคำอะนะ
เลข ครับตะกรุดทองคำแล้วก็มีแผ่นเงิน
เออ
เล็กๆมันจะมี2รุ่นนะครับที่มี
แต่เขาว่ารุ่นแรกเดี๋ยวผมดูก่อนผมกำ
ได้ครับพี่
ลังตามจีบเขาอยู่
<laughs> ก็ถ้าได้เช่าปุ๊บอย่างเงี้ยราคาพอผมพอไปได้แล้วก็เดี๋ยวได้แบ่งให้พี่ด้วย
เขาก็เดี๋ยว ครับผม
ค่าเสียเวลาเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้คุยกับพี่เขาไว้น่าจะประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ10 กว่าวันพอดีพี่เขาติดธุระ
ผมไปต่างจังหวัดใช่ใช่
แล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันอะไรเงี้ยครับผมก็โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอพี่เขาเสร็จธุระก่อนแล้วก็ค่อยมานัดกัน วันนี้ก็เป็นโอกาสดีเลยที่ ได้มาเช่าวันนี้เสื้อยันจานมือ
เนี่ยตัวนี้รุ่น
อันนี้รุ่นแรกครับพี่ใช่ครับพี่
แรกใช่ไหมเขาบอกรุ่นแรก
รุ่นแรก
เพราะตูดมันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหม
จะมีแผ่นเงินกับตะกรุดทองคำอยู่ใต้ฐาน
อืม
ถ้าเป็นรุ่น50เขาจะมีแค่ตะกรุดทองคำอย่างเดียว
แสดงนี้ปี4กว่าเหรอครับ
47ปี 47
อ๋อปี 7นี่แต่หลวงพ่อเขาท่านก็มรณภาพไปไม่นานนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
6
ประมาณ60
โอ้ก็5 ปี
5 ปีครับ5 ปีที่แล้ว
ครับ
ได้งั้นผมโอนตังค์ให้พี่เลย
ได้ครับ เป็นกสิกรครับ
ธนาคารกสิกร
นี่มาจากนี่ก็เป็น100 โลครับ
90 โล
ก็สูสีกับผมเนอะ
<laughs> โซสีเลยพี่มาประมาณกี่โล
ผมว่าประมาณ รวมๆ90เหมือนกันอ่ะ
90เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อพี่มาจากพระรามสองโซนพระรามสองของพี่กสิกรใช่ไหมครับ
ใช่ กสิกรครับ
ครับผม ครับ เรียกบัญชี
019ครับ ใช่ครับวิสรุตครับวัชระธนกุล
เดี๋ยวพี่ลองเช็คยอดดูก่อนนะผมไปแล้ว
ได้ครับ เข้ามาครับ
จากที่พี่เขาเช่ามา500 บาทนะครับ ทุกวันนี้คือรับเช่าหลายๆหมื่นเลยแบบนี้
แล้ว แล้วอย่างนี้เสื้อไอ้ผ้ามุ้งหรือไม่ผ้ามุ้งคืออะไรครับ
อ๋อถ้าผ้ามุ้งเขาจะเป็นอย่างนี้ก็จะมีตัวแรกที่ผมได้มาผ้าเขาจะเก่ากว่านี้
อืม
นี่ผ้าเขาจะเป็นแบบนี้ครับ
โทษนะครับ
ตัวหนังสือจะเล็กกว่าอันนี้คือผ้ายันแดง จะเก่ากว่าผืนนี้
หมายว่าตัวหนังสือจะเล็กกว่า
ใช่ตัวหนังสือจะเล็กกว่าเพราะว่าหลวงพ่อก็ยังหนุ่มอยู่เนาะจานอะไรเงี้ยก็จะแต่อันนี้ก็ถือว่าเก่า อันนี้ก็จะถัดจากนี้มาหน่อยนึงเองครับ
อ๋อ
แต่สภาพนี่คือสมบูรณ์มาก
แสดงผ้ามุ้งมันจะเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆผ้าดิบอย่างนี้ใช่ป่ะมันจะหยาบหยาบอย่างนี้ครับ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่จะแบบแล้วก็เป็นเหมือนตารางหน่อยที่ผมถามพี่ตอนแรกคือภาพไม่ค่อยชัดก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ถามว่าใช่ผ้ามุ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับครับ
แต่ดูจากตัวหนังสืออะไรตอนแรกก็ที่พี่ถ่ายรูปเดียวมามันเห็นไม่ชัดแต่พอพี่ถ่ายเจาะมาผมก็โอเคดูได้ละ
อ๋อ อ๋อครับผม
อย่างเงี้ย ก็โอเคแล้วนี้พี่กลับเลยป่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวกลับเลยครับ
กลับเลยเนาะยังไงไม่รบกวนพี่แล้วขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวถ้าเสือยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเพื่อนพี่ตกลง
ได้ได้ขอบคุณมากมากมากครับ ได้ได้ก็เดี๋ยวเนี่ยผมกำลังจีบเขาอยู่แหละ
เดี๋ยวค่อย
ใช่ใช่เขา
<laughs> แล้วเขามีอย่างอื่นอีกไหมพี่
แต่ว่าเขาน่าจะมีเครื่องรางมากกว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาชอบเครื่องรางก็อย่างผมก็เรียนผมหลวงพ่อผมไม่ได้เก็บเพราะผมชอบเครื่องราง
ไม่แน่ใจ อ๋อเครื่องราง ผมยังเอ้ยพี่ส่งมาตอนแรกยังเฮ้ยพี่ได้มาได้ไงยังคิดอยู่เลย
อื
<laughs> เพราะว่าจะหายากหน่อย
ม ครับ
ครับผม
ได้ได้ผมมากนะครับ
ได้ขอบคุณมากครับพี่ครับเดินทางไป
ครับผมแล้วเดี๋ยวไม่ผมมีอะไรเดี๋ยวผมทักไปบอก
โทรมาได้เลยครับพี่ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับพี่
ได้ได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคนะวันนี้ก็จบกับพี่เข้าไปนะครับเป็นเสื้อยัน จานมือหลวงพ่อเพี้ยนนะครับก็ ออกมารับเช่ารายการเดียวเลยวันนี้นะครับเป็นรายการที่ถูกใจมากเดี๋ยวเรา กลับลพบุรีกันวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยนะครับจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ID Line นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปรับเช่าพระที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.